ครับสวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันคือเก่าค่ะกับช่องรินสาวอุบลพี่น้อง บ่ค่อยได้ลงคลิปมานานแล้วพี่น้อง ตอนนี้เด้อค่ะพี่น้อง รินสาวอุบลก็ออกมาเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง อยู่ทางตรงสมุทรสาครจ้ะพี่น้องเฮ็ดเกาะกลางถนนจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะพี่น้อง รอเก็บงานนิดๆหน่อยๆก็จะแล้วล่ะ แล้ว ช่วงนี้ รินสาวอุบลก็ กำลัง เข้าไปเบิ่งคลิปของหมู่คนเก่าๆอยู่พี่น้องเด้อ มื้อละ10คนมื้อละ10บ้านจ้ะพี่น้องมื้อละ10บ้านมื้อละ5บ้านแล้วแต่มื้อบางมื้อฝนตกก็บ่ได้เข้าไปเด้อพี่น้องคือมื้อวานนี้ฝนตกตอน6:30เทิง ฝนแรงเทิงลมแรงเทิงฟ้าแรงก็เลยปิดมือถือไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง อู้แบบสู้บ่ไหวอีหลีค่ะพี่น้องก็เลย บ่ได้เข้าไปเยี่ยมบ้านหมู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงนั่นล่ะครับพี่น้องเด้อฝนบ่ตกมื้อแลงอะสิเข้าไปเยี่ยมบ้านหมู่นำ ค่อยๆทยอยไปทีละบ้านทีละบ้านเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะว่ารินสาวอุบลก็บ่ได้เข้าไปหาหมู่บ่ได้เยี่ยมหมู่มานี่ก็เป็นปีแล้วจ้ะพี่น้อง ยาก บัดนี้ต้องเป็นวินัยเจ้าของล่ะต้องยามแลงก็ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้แล้วแล้วแล้วก็กินข้าวแลงแล้วก็ต้องค่อยไปเยี่ยมบ้านหมู่ ผู้นั้นผู้นี้เดี๋ยว สาวริน ก็สิ ถ้ามีทุนเนาะซื้อโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งค่ะ คือหมู่เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะผู้ใดที่เพิ่นผ่านแล้วก็เพิ่นมีโทรศัพท์ผู้ละ2เครื่องจั่งซี้นะ สลิดเจรินกันอีก เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ฟ้าวเว้าหลาย รินสาวอุบลก็สิ หาทุนไปซื้อโทรศัพท์มาอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็สิมาไลฟ์สดเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็สิเอาไว้ท่าเปิดอีกช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจั่งอ้ายเพิ่นสอนแต่ตอน เฮ็ดเทื่อแรกมานั่นล่ะอ้ายก็สอนว่าให้มีโทรศัพท์2เครื่องเครื่องหนึ่งไลฟ์สดเครื่องหนึ่งเอาไว้ เปิดช่องอีกช่องหนึ่งเอาไว้ให้เป็นผู้คุมช่องเพิ่นว่าแม่นบ่ ที่ว่าอ้าย แดงสุวิไล นั่นล่ะผู้เพิ่นสอน สาวรินมา รินสาวอุบลก็โอ๊ยไปเข้าไปหาเพิ่นก็อ้าว เพิ่นว่าอ้ายแดงว่ารินนึกว่าเลตัวผ่านแล้วบ่แม่นบ่ตอนตัวสิผ่านแล้วบ่แม่นสิผ่านแล้วเจ้าหยุดไปเลยโอ๊ยหยุดเฮ็ดหยังเสียดายเนาะเสียดายชั่วโมงเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้โอ๊ยบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวเอาใหม่เริ่มใหม่ก็ได้ ก็ช่วงนี้ รินสาวอุบลก็ออกมาเริ่มไลฟ์เริ่ม เอาคลิปลงเรื่อยๆพี่น้อง ถึงมันสิยอดวิวบ่หลายแต่ก็สิเปิดค่าการมองเห็นให้ เนาะ อย่างเช่นสาวรินไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่สาวรินก็สิเอาลงถ้ามีเวลาสาวรินก็สิไปอยู่พี่น้องแต่ว่าส่วนใหญ่เฮ็ดแต่งานพี่น้องบ่ให้ลาปานใดคันบ่เป็นธุระถ้าเป็นธุระสาวรินก็สิลามื้อหนึ่งถึง2มื้อจ้ะพี่น้องคือ ว่าช่วงบ่หั้นได้ไปอันนั้นก็ไปได้ลาแค่มื้อเดียวบ่ได้ลาถึง2มื้อ ลามื้อเดียวก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหลายเฮ็ดแต่ธุระเจ้าของแล้วก็ออกไปหาหมู่แล้วก็ออกไปถ่ายวิวแค่นั้นล่ะ ว่าสิเฮ็ดคลิปกินก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ บ่ได้เฮ็ดกินอยู่ทะเลก็ฟ้าวหมู่ว่าเมือพร้อมกันนี่ล่ะจั่งบ่ได้เสียค่ารถก็เลยขี่รถ มากับหมู่ค่ะ ตี 3 ตี 3ก็มาฮอดพี้ตี 5พอดีก็เข้ามาเฮ็ดงานต่อเลย ก็เที่ยวหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิได้ไปถ่ายคลิปกินโรงอาหารทะเลให้ แล้วต่อไปนี้ก็สิมีแต่คลิปกินซะส่วนใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถ้ามีเวลาเที่ยวก็จั่งสิมีช่วงพักๆอิหยังซี้นะ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาเที่ยวดอกพี่น้อง เฮ็ดแต่งาน เพิ่นเฮ็ดแต่งาน ช่วงนี้งานเข้ามาแล้วก็เริ่มหลายแล้ว เพราะว่ามันตั้งรัฐบาลใหม่แล้ว แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิประมูลได้เนาะ ก็สิเข้างานก็สิเข้าหลาย รินสาวอุบลก็อยากมาอยู่บ้าน แต่ว่าเงินก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ทุนเราบ่หลาย ทุนหลายก็สิมาอยู่บ้านอยู่ดอก ไคแต่อยู่บ่มีหนี้จ้ะพี่น้อง มีแต่หนี้ของพ่อเจ้าของหั้นล่ะ ยืมแต่พ่อมาบ่กล้ายืมผู้อื่น เงินดอกเงินแดกก็บ่ไปยืมเด้อพี่น้อง ธนาคาร รินสาวอุบลก็บ่เอาเด้อพี่น้อง อยู่แบบนี้บ่มีหนี้ดีที่สุด สบายใจที่สุด ถึงว่าเราเป็นหนี้ของพ่อเรา เราก็บอกพ่อได้ พ่อเราก็บ่ว่าหยัง ว่ามีตอนใดก็ค่อยทยอยให้ เออ ก็โอเค บ่คือไปยืมเงินดอกเดะ ตามทวงว่าซั้นเด้อค่ะพี่น้อง เทิงปืนยิงก็ปานนั้น เทิงไล่ตีไล่ฆ่าก็ปานนั้น ก็ย้านเด้อ สิไปหายืมเด้อพี่น้องเด้อ หนี้นอกระบบนอกระเบียบน่ะ สมัยก่อน รินสาวอุบลเคยไปยืมเด้อพี่น้อง โอ๊ย เห็นกระรอกมาแล่นมาเบิ่ง <laughs> ว่าอีนี่เป็นหยังเว้าใส่กล้องมันว่าเนาะ <laughs> ว่า เอ้า คนอิหยังคือเว้าใส่โทรศัพท์มือถือ โอ๊ย เขาอัดวิดีโอจ้า กระรอกเอ๋ย แล้วก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าปีนี้รินสาวอุบลสิผ่านคือหมู่บ่ หมู่ที่พร้อมกันมานั่นผ่านหมดแล้วพี่น้อง เขาได้เงินกันหมดแล้ว เดือนละจักบาทก็บ่รู้จัก เขาบ่ให้มาบอกในคลิป บ่ได้บอกมาให้ออกในไลฟ์สดเนาะ เพราะว่ามันผิดกฎของยูทูบเพิ่น ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง สู้ใหม่ก็ได้ สู้ไปนำกัน ทีนี้ก็ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายที่อยู่เมืองนอกเด้อจ้ะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมาดาม แม่น้อง อิหยังล่ะ จำบ่ได้ล่ะ เพิ่นบอกว่าให้สลินลงคลิป เดี๋ยวเพิ่นสิมาเบิ่งให้ดอก ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวสลินก็สิเข้าไปหาคือกัน ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าไปหากันแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มเข้าไปหาเบิ่งคลิป แต่ว่าสลินสิเบิ่งคลิปให้คนหนึ่งนี่จะเบิ่งประมาณ 3 คลิป 4 คลิปพู้นเด้อพี่น้อง เบิ่งจนจบ จบแล้วสิคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ รินสาวอุบลเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณค่ะ